สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หัวเดี่ยวเพื่อนรักครับ นี่ วันนี้เราจะมาทำล้อทำสีล้ออีกแล้วครับ
แค่นี้เหรอ
นู่นครับจะทำสีเหมือน นู่นรถผม อันนู้นมันใช้ ทีกั้นยก อันนี้เราใช้เวลทำ
อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องหัวเดี่ยวเพื่อนรักด้วยนะครับ
ครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะออกมาสวยหรือเปล่านี่เราจะใส่กับคันนี้ ตอนนี้ก็รอสีมาส่งอยู่ แล้วแปะกระดาษก่อน
เอ๊ะ มันเป็นสีชมพูอยู่เลยวะ มีทหารเนี่ย
เดี๋ยวดิยังไม่หนาเลย
เฮ้ยเอาอ่ะบอกเลย นะ มันเป็นกากเพชรนะ
พอละโอเค
ผมยับเลยเฮียไปเนี่ย ขาดทุนมาทุกอย่าง เมื่อเช้าเราว่าทำสีก็เป็นสี
ฮะ
มีใครดูลูกมั้ย
แดดก็ไม่ร้อนเดี๋ยวไปเช้าๆอ่ะ
เออ นี่แบบพูดเลยซักผ้าเลยเขาโมโหเลย
อืม
แล้วแต่รำอยู่ไงวะ
กูสั่งแล้วว่าอย่าแย่งอย่าแย่งกันเลยมีใครแย่ง
ผมพูดไว้
ก็มาบอกเอง
ก็ไม่มีใครแย่งจริง
มีแต่คนรอไง ล้อสีมันจะติดรถไหมเนี่ย
รถอะไร ไม่ติดหรอกเลย มันเป็นกากเฉยๆที่ลอยไป
อ๋อ
พี่เอาคันนี้ไปจอดตรงนู้นไปเดี๋ยวจะไปให้ตรงเมนนั่นน่ะไปหมุนน่ะ
แป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะ
เอาปะล่ะ
ทำสีถังสีเทาวะล่ะ
ได้
ใส่รถ
ไม่รู้อะไร
ว่าเรารวมรถมอเตอร์ไซค์ว่า10 กว่านะ
เพียบเลย
ไอ้นั่นมาถามถึงไอ้หนู
ฮะ เนี่ยเขาขายอยู่ซื้อเลย ว่าให้ทำไง
เสียใจละไม่รู้ ไม่รู้ละหมดสมมาละ ร้อนไปซักผ้า
เดือนหน้า สิ้นเดือนหน้านะ เก็บตังค์ด้วยทำฟัน เออว่ะอีกเนี่ย ไม่หรอกฟันมันอ่ะมันไปหมดแล้วไง ยอดเลย หนาวเลย อันนี้คือประกอบ เครื่องที่ไหน
ชักกูไปไหนแล้ววะ นี่ครับเราทำล้อหลังไปแล้ว ใส่ไฟฟัน ข้างหน้า อันนี้ล้อไม่ได้ใช้เอามาลองไว้ก่อน นี่ล้อหลัง ล้อหน้ากำลังพ่นอยู่ ตีไหมกันไหม อันนี้ล้อผม นี่ เดี๋ยวซื้อติ๊กเกอร์มาแปะ ใส่ล้อหน้าแล้วครับผม
นี่มันเป็นไหนวะ
สีซามูไรยังใช้คุ้มจริงๆ